กินบนเรือนขี้บนหลังคาจริงๆครับสำหรับชาวเขมรที่มาตะโกนด่าทหารไทยอยู่ตรงข้ามรั้วลวดหนามแถมบางคนยังพยายามจะรื้อรั้วลวดหนามอีกนะครับจึงทำให้ไทยเรามีความจำเป็นต้องใช้เครื่องขยายเสียงเปิดเสียงดังคล้ายกับไซเรนครับซึ่งในวันนี้ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกแปด เพจกองทัพบกทันกระแสบอกว่าเจ้าเครื่องนี้มีชื่อว่า แอล อาร์ เอ ดี หรือว่า แอล แอด นะครับเป็นเครื่องขยายเสียงทางยุทธวิธี แอล อาร์ เอ ดี ที่ว่านี้ย่อมาจากคำว่า Long Range Acoustic Device อุปกรณ์ระบบลำโพงและอาวุธพลังเสียงที่สามารถสร้างเสียงดังความถี่สูงมากจนทำให้ผู้ได้ยินเสียงดังกล่าวมีอาการปวดหูอยากอาเจียนหรือระบบประสาทหูถูกทำลายได้แต่ภาพที่ปรากฏออกมาคืออะไรครับนี่ฮะดันมีลุงคนหนึ่งฝั่งเขมรเนี่ยเอามือไปปิดจมูกซะอย่างนั้นลุงไปโดนตัวไหนมาลุงปิดเพื่ออะไรขณะที่มีป้าคนหนึ่งเออยังทำถูกหน่อยป้าเอามือมาปิดหูครับถือว่าทำถูกแล้วแล้วก็มีข้อเสนอเพิ่มเติมด้วยจากคุณกันจอมพลังเขาบอกเลยว่าถ้าจะจัดการกับชาวเขมรที่มาตะโกนด่าทหารไทยข้ามรั้วแบบนี้เนี่ยนะสามารถใช้ที่ดูดซ่วมได้ไหมเอาสิ่งที่ดูดมาเนี่ยพ่นใส่กลับไปพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีคำแนะนำยังไงบ้างจะจัดการกับชาวเขมรที่มาตะโกนด่าทหารไทยข้ามรั้วลวดหนามแบบนี้ทำยังไงดีบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ